เข้าบ้านปะ สาม โอ้ ไงล้างกันเลย โอ้ สามบังโอ้ มีบังหนึ่งขึ้นเทียงขนาด ขึ้นเทียงเลย มาอีกแล้วขบวน แห่กองตุ้ม ในงานบุญ บ้านห้วย เป็นบุญบั้งไฟเนาะ โดนๆเพิ่นจัดเธอดึงบุญ ก็เลยว่าลินแบบมวนสุดๆ น่าจะลงไปจูดแล้วว่าบัดนี้ เห็นกองตุ่ม เกินเกินลงมาแหละเกินเกินลงมาทางกันนั่นแหละ มาเบิ่งเนาะมาเบิ่ง สุดโต่ง ยังเนาะยังบ่เลิกยังบ่เลิกยังอีกรอบหนึ่ง บังไฟใหญ่ อันนี้บังไฟใหญ่ สุดสุดสุด งานนี้ก็จะเอาเล่นเต็มที่สุดๆเลย โอเล่ <laughs> สบายดีสบายดี มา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  สบายดี สวัสดีสวัสดี
โอ้คนดังเลยคนดังเลยเนี่ย อาจารย์กีตาร์ได้อาจารย์กีตาร์ไง มีโอกาสไปแจมไปกับน้องนี่เด้อจักบาทเด้อ
โอเคโอเค
บัตรได้แต่โซโล่บ่เป็น
โอเค
เจ้าแรมเจ้าแรม เมื่อเมื่อเจ้า
หมื่นหมื่น
มือบอก โอกาสมันมีมือแรกไปไปแจมกับน้องได้จักบาทเด้อ
โอเคโอเค
เกิดไปใจมาแม่
พร้อมพร้อมแข่งบ่เนี่ยพร้อมแข่งพร้อมเดินพันหกโล ตอนนี้สิลงไปจูดลงไฟเลยเด้อ ไปไปไปจูดไป
เจอกันอยู่ ห่างอยู่ห่าง
ไปไปไปจูดไปจูด บังนี่บ่บังนี่บ่ประเดิมเลยประเดิมเลย ออกไปสู่หางบังไฟเนาะตอนนี้ เราจะพามาเบิ่งบริเวณจุดบังไฟ อันนี้พามไส้ของกรรมการด้วยนี่ อาจจะมีการ ลงทะเบียนอย่างต่างๆ ผู้ใดมีบังไฟก็มาลงทะเบียนอยู่นี่ อาจารย์สวัสดี อาจารย์ คณะคณะกรรมกรไม่เป็นคณะกรรมการคณะกรรมกร กรรมการกรรมการ สร้างไว้อยู่นี่ สร้างบังไฟ
แม่บุญ
ฮะ
แม่บุญ
ปูนบ่เนี่ย ไปชั่วโมงหนึ่ง ยังอยู่เซโปนบ่ คนมาร่วมงาน หลายแท้หลายว่า ขึ้นแล้ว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  ขึ้นเที่ยงขนาดเลย สุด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  กองตุ้มอยู่เนี่ยกองตุ้ม อันนี้ดรีมสาวลาวดรีมสาวลาวสิบแปด บุญบั้งไฟบ้านห้วย มวนขนาดเนาะเขาเจ้าหลินมวน เอ้ยรอถ่ายจุดบังไฟนี่ ไปอีกแล้ว ถ่ายจุดบังไฟอยู่นี่กะ ลิฟต์มีอีกเลยบ่เห็น เข้าบ้านปะ เก็บจุดแล้วเก็บจุดแล้ว ช็อต เออ อืม
สบายดี เออสบายดี มากามบ่แม่นมันเยอะอยู่บ่ มันบ่มีเหือนะ อะไรให้ได้ด้วยนะ โอ้ย
เออบางใหญ่ได้นี่บางใหญ่ได้นี่ เอฟ ซี บอก เอฟ ซี เลยแลนด์มาหาเลยนะ
ต้นไม้หลายกว่าแต่กี้เนาะ
อ่า
ต้นไม้เบิด
กกแก่มีแต่กกแก่
แต่กี้มันบ่ได้มีต้นไม้หลาย
โอ้ขึ้นลงเลย ทางนี้ต่อ
หางมันนี่มันเป็นเจี้ยบ่
บังไฟใหญ่กำลังสิจูดเนาะ บังไฟใหญ่ หาก็สิจูดบังหนึ่ง ผ่านมามีแต่บังไฟน้อยเนาะ บังไฟใหญ่บังตะเวียดบ่สิจูดแน่เนาะ หาเบิ่งเนาะ ฮ้อนพี่ลึก <laughs> บ่เห็นแล้ว เขาห่มเขาห่ม ทางไหนจุดก่อน ทางนี้บ่ทันจุด ยังมัดอยู่ เอา แล้ว ก็ขึ้นเทียงขนาดเลย สุดยอดบางนี้สุดยอดสุดยอด ไปแล้วบางหนึ่ง ขนาดเอาแล้วเอา ไป สุดยอดอีกแล้ว บังไฟบอยอดเว้ยนี่ อันนี้บังไฟเมินเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ไหลลังกันเลย โอ้ สามบังโอ้ มีบังหนึ่งขึ้นเทียงขนาด ขึ้นเทียงเลย พุ่น เห็นบ่พุ่นเห็นบ่พุ่น ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่พุ่น คักคักแบบนี้คัก ว้ายังไปอยู่พุ่นอยู่ สองบังสามบังไหลกำลังขึ้นไป โอ้ขึ้นสูงเกินมีบังหนึ่งขึ้นสูงขึ้นงาม บ่เห็นละ เห็นหน่อยๆหน้าเวทีไงกลุ่ม โอ้เฮ็ดแบบแต่ละสามเลยได้ป่ะเนี่ยแต่ละบอลแต่ละบาทเนี่ย